โอ้ทุกคนวันนี้ผมหนียายออกจากบ้านนะครับผมแบบเบื่อขี้หน้ายายมากเลยเฮ้ย คนนั้นน่ารักอะ พี่สาวครับพี่สาว สนใจรับแมวส้มไปเลี้ยงไหมครับพี่สาวหึ พี่สาวครับ ผมเห็นนมผู้หญิงด้วยว่ะ เอาว่าไงเพื่อน ว่าไงหืม ว่าไงเพื่อนเอาเหรอเจ้าเหรออืมเอาใช่ปะอืม อืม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  อืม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  อย่าห้าวเข้าใจไหมหนุ่มอืม อืมอืมอืม อ๋อ เฮ้ย ผมเจอของกินโอ้ยตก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 น่าจะเอาไว้ให้ยายกินได้นะอุ้ย อุ้ย โอ้ยตัวเนี่ยเป็ดเหรอคนดูดิน้องน่ารักมากเลยอะ อุ้ยตา สวัสดีครับตาปุ๊บ ตา มีแฟนยังอะ ตาสนใจไปเจอยายผมไหมครับยายผมน่ารักนะ โอ้ยเดี๋ยวผมขอตากลับบ้านไปให้ยายนะครับทุกคน อืม มาตากลับบ้านไปหายายกัน มาดิ ตาลงมาตาลงมาดิตาตาไม่ยอมลงมาทุกคน ผมแบบว่าหิวมากเลยตอนนี้ท้องผมร้องสุดๆผมแบบต้องออกมาหาอาหารกินเองทุกคนดูดิ แล้วผมจะอยู่รอดยังไงวะเนี่ย จะมีอะไรให้ผมกินไหมแถวเนี้ย อุ้ยทุกคนเห็นนั้นปะ ผมเจออาหารแล้วทุกคน โอเคปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยย่องทุกคน โอ้มีหลายตัว ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยตกตกตกจะจะตกจะตกจะตก โอ้ยจะตกจะตกเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เอาใหม่ เออโอ้ย ฮึบอุ้ย อุ้ยอ่าใกล้ๆตัวหนึ่ง มันมองไม่เห็นผม จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย ชุบ โอเคตรงนี้ต้องเสร็จเราทุกคนคราวเนี้ย ผมผมไม่พลาดแน่ อื้อ เอาใหม่เฮ้ย เฮ้ย ตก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 เฮ้ยตกเอื้อ